มายายดอกสิพาไปหาหยังมาอ้าง <coughs> สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ช่องยายดอก ชาแนล คนมักอ้างมาอีกแล้วค่ะ I love you I love you คนมักอ้าง นี่ค่ะสวนองุ่นเพิ่นรับเพิ่นรับแล้วนี่จักหน่อยเจ้าของก็สิมาแต่งงาแต่งหยังเวลาเดือนสี่เพิ่นก็สิแตกยอด โป่งขึ้นมาโป่งขึ้นมาเดือนห้าเดือนหกก็ออกหน่วย จ้างคนมาแต่งอีกเดือนเจ็ดก็เป็นหน่วยเดือนแปดเบิ่งดูแลดีๆเดือนเก้าขายเอาเงินใส่กระเป๋า <laughs> นั่นสิล่ะค่ะบ้านนอกญี่ปุ่นพูดมีแต่ภูเขาตั้งหน้านี่ขนาดในเมืองเลยนี่ในเมืองเลยจ้ะนี่ลงจากเขามาแล้วนี่ในเมืองส่วนใหญ่เพิ่นสิขายเบิดแล้วล่ะค่ะสวนเสริญผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นเฮ็ดบ่ไหวลูกหลานบ่เฮ็ดแล้วพากันขายสิเป็นอันนั้นอันนี้เบิดแล้ววันนี้มีแดดอบอุ่นค่ะก็สิเป็นใบขาวๆอย่างได้กระดาษกระดาษสวนลูกพีชลูกโมโม่แหมเพิ่นก็บ่ทันได้มาตบมาแต่งจักหน่อยดอกเพิ่นสิมาแต่งกันเอาเติมความร้อนในรถพ่อใหญ่เอ้ยข้อยละห่วงเจ้าเด้เพิ่นจ้ะมีแต่จังซี่ล่ะค่ะแถวนี้เอาเอาเอาพุ่นเขากำลังแต่งเพิ่นค่ะผู้เพิ่นขยันเพิ่นก็เฮ็ดเลยผู้เพิ่นแล้วแต่เพิ่นส่วนใหญ่ก็สิเป็นลูกหลานแล้วล่ะค่ะรุ่นลูกผู้ที่มาบ่ขึ้นเนาะมื้อนี้เดี๋ยวถ้าเบิ่งก่อนเพิ่นสิขึ้นให้บ่นี่ค่ะประมาณนี้ล่ะค่ะแถวบ้านยายดอกก็สิเป็นแบบนี้ค่ะแต่อยู่แบบนี้ล่ะค่ะมอมแม่อากาศมันก็ดีก็ดีค่ะบ่ต้องมาสังคมหลายอิหยังหลายอยู่แบบนี้ล่ะมีความสุขดีจ้ามันก็จักมักอยู่แบบนี้จ้ะอันเมืองไทยก็สิเป็นสัตหีบเพิ่งบ้านนอกเออจังหวัดใดก็ยังบ่เคยไปอยู่ค่ะเคยอยู่สัตหีบเคยไปอยู่ลำปาง อุดรนั่นอยู่แล้วแต่ว่าอุดรวุ่นวายค่ะยายดอกบ่มักอยู่แล้วตอนนี้ยายเลาตายแล้วก็บ่อยากไป บ้านก็ให้ลูกให้หลานอยู่โลดเฮาไปก็พ่อใหญ่เลาบ่มักค่ะบ่มีทะเลแล้วพี่น้องหลาย อันมันวุ่นวายพร้อมอุดรมันรถหลายคนหลายมันไปไสมาไสยากค่ะส่ำใดส่ำหนึ่งขับรถออกไปนอกบ้านนี่ก็บ่มีหม้องจอด
これラグビー。
อืมรักบี้พะนะเออจังเบิ่งพ่อใหญ่พุ่นน่ะต้นไม้เพิ่นหลับเพิ่นนอนเบิดทางนี้ ซั้นเด้ก็เลยมักอยู่แบบว่าอันนั้นเมืองที่บ่วุ่นวายแห่งกรุงเทพแล้วอย่าบอกไปเที่ยวไปธุระได้อยู่จ้าถนนหนทางแต่ว่ามันสะอาดสะอ้านค่ะ เขาก็สิฝึกมาตั้งแต่เกิดเด็กน้อยขึ้นรถปุ๊บก็คาดเข็มขัดเบลต์โลดมีแนวให้ลูกนั่งแต่เป็นเด็กน้อยอากาจังเด็กน้อยๆเบบีคนไทยเขาก็อุ้มว่าซั่นรถอันกระบะก็นั่งเต็มทั้งหลังก็บ่ได้ว่าดอกจ้าบ้านเฮาก็เฮาก็ฮักบ้านเฮาล่ะแต่ว่าเขาก็สิสอนของเขามาเลยประเพณีอยู่พื้นฐานล่ะยังว่าล่ะเว้าไปเดี๋ยวบ้านเฮาก็ดีขึ้นดอกค่ะเดี๋ยวนี้ก็ดีขึ้นหลายแล้วกฎหมงกฎหมายอันนั้นอันนี้ซาดว่าล่ะค่ะบ่อยากเว้าไปหลายเนาะ <laughs> เว้าพื้นประเทศบ่ได้ฉันรักประเทศไทยที่นี่ประเทศไทยค่ะรักอยู่คือเก่าล่ะอืมพุ่นร้านอาหารร้านนั้นจักแซ่บบ่แซ่บคือบ่มีคนมากินสิเที่ยงแล้วได้ร้านอาหารญี่ปุ่นถนนหนทางก็กว้างดีสะอาดดีค่ะแต่ก็ของเพิ่นล่ะบ่แม่นของเฮาใครอยู่หิมะบ่ทันลงนี่เพิ่นบ่เนี่ยเพิ่นนอนเบิดแล้วซุมมื้อนี้ฉันขอนอนพะนะฝนเพิ่นก็ห่มผ้าให้เด้ต้นไม้เพิ่นก็มีห่มผ้าพันผ้าให้เพราะว่าหนาวมากจักหน่อยนี่จะหนาวมากจักหน่อยวินหัวเนาะนี่แหละค่ะก็ผู้ใดว่าความงามมันเมืองนอกเฮาแปลกตาซื่อๆดอกจังยายดอกเบิ่งจนชินแล้วก็ธรรมดาจ้ะมีผู้ย้องดอกยายดอกเลยถ่ายอีก <laughs> คนมักอ้างมักย้องมีคนขับรถให้มื้อนี้บ่ได้ขับเองมื้อนี้ใครแน่เทียบไปไสก็ขับเองอยากถ่ายก็เฮ็ดบ่เป็นซั่นน่ะจ้ะเอาส่ำนี้ล่ะคลิปนี้พอประมาณนี้ล่ะค่ะโอเค I love you bye bye King thank you see you bye.